ไม่ไม่ไม่
แม่เป็นอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรนี่เหงื่อแตกเลย
รู้รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมรู้
ทำไมคะ
ไม่รู้อ่ะนั่ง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 
ถ้าถ้ามีเล่นอะเล่นกันตามปกติเลย
เล่นชม
ก็คือวันนี้เรามีหมายค้นของศาลอาญานะคะลงวันที่ สิบ เมษายน
มีอะไร ไอแพดกับโทรศัพท์ใช่ไหม
อ่าทีนี้ตรวจสอบตรวจ
เอาวาง
วางวางวางไว้ที่เดิมวางไว้วางวางวางไว้ที่เดิมเลยวางที่เดิม
อะไร
จัดได้
อะไรอะมันคือที่เสียบต่อ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่อันนี้เป็นคลิปที่
ถ่ายรูปเด็กในหอพักบ้างไหม
ถ้าถ่ายแบบถ่ายทำงานถ่ายแกล้งถ่ายเล่นหรืออะไรเอาไปถ่ายมี
อ่า จะมีสิทธิประชาชนนะ
แม่เขาก็เครียดเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่ครับพี่ก็ติดงานแล้วก็ต้องกลับมาคุณพ่อจะมีผลไหม
ใส่ไม่ใส่ที่ไม่ใส่ตอนนี้
อ๋อไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อผมแค่ถ่าย
ไม่รู้เอากระเป๋าพี่ต้องเอากระเป๋า
เดี๋ยว